เพราะแปลงเนี้ยสารมันหนักอันเนื่องมาจากจังหวะที่พอทำสารใบเพสลัดมันสมบูรณ์แบบที่สุดเลย มัน perfect ของการได้ใบเพสลัด มันจึงรับสารได้เยอะมากกว่าแปลงนี้
อ่า
มากกว่าแปลงต้นมะละกอพ่อก็เลยใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยเสมอ
ค่ะ
ทั้ง 1500 และตบด้วย 4600 อีก 1 กิโล ฉีดทางใบด้วยสาหร่ายอีก2รอบสาหร่ายสังกะสียูเรียอีก2รอบสุดท้ายนิดหนึ่ง
อืม
นิดหนึ่ง
ขนาดพอเพิ่มให้เต็มที่เลย
นิดหนึ่งน้ำวันเว้นวันนิดหนึ่งทั้งทุกอย่างเอื้อหมดเลยนะ แต่สารหนัก
แล้วก็ดอกมาค่อนข้างจะ 200%
ดอกดกด้วยดอกเนี่ยเหมือนกับเบรก
เบรกใบ
ใบ
ค่ะ
อาหารไปดอกหมด
ไปดอกหมดเลย คือดอกที่ตีโคนต้นเนี่ยถือว่าได้วัสดุคุมโคนเลยนะจะโม้ไหมเนี่ย
ไม่โม้อะเห็นภาพเลย
ดอกได้คุมโคนเลย มันก็หลุดมาเล็กๆน้อยๆป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็ยังคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะอยู่ราวสัก3-5% จะได้มั้ง ส่วนไอ้แปลงเนี้ยแจ๋วเลย ไอ้แปลงนี้ใบเข้มใบเพติดแก่แล้วแต่ดอกบานช้านะ ดอกมาพร้อมกันจานแต่ดอกบานช้าไปนึกว่าเลื่อนไปแล้วราวอาทิตย์เลยนะเพราะใบอ่อนมันเป็นตัวดึงอาหาร
อ๋อ อ่า
แต่แปลงนู้นดอกเหนือกว่าแต่ได้ใบอ่อนมันก็เรื่องเดียวกับทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วต้องเลื่อนการสุกแก่ พัฒนาการทางด้านดอกหรือด้านเนื้อก็จะ drop ลงไป จนกระทั่งใบเขาถึงปรุงอาหารสังเคราะห์แสงได้เขาจึงทำงานกันต่อ
เพราะนั้นถ้า มองอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ต้นไม่สมบูรณ์และได้ดอกมาเนี่ยดอกก็จะแก่ช้ากว่าต้นที่มันสมบูรณ์ดีเพราะว่ามันจะต้องไปแตกใบอ่อนไปนั่นนู่นนี่
ทุกกระบวนการของเขาแหละทุกกระบวนการทุกขั้นทุกตอนไม่ว่าจะเป็นถ้าฐานใบเก่าดีกระตุ้นใบก็จะมาง่ายกระตุ้นดอกก็จะมาง่าย มันเหมือนรถที่มีเครื่องยนต์ที่มีความแรงสูงๆเทอร์โบใหญ่ๆอ่ะจะขึ้นเขาจะไต่เนินจะแซงจะอะไรมันผ่านได้ง่ายๆ ขุมพลังมันจะเยอะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะให้มันสมบูรณ์ให้มันประจวบเหมาะกันยังไง
อันนี้เท้าความได้ถึง2 ปีเลยนะ
ค่ะต้องย้อนไปดูเนาะพอเนาะสภาพต้นเป็นยังไง
เพราะว่าที่พอเคยบอกว่าแปลงนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าสารมันหมดพอดีแล้วก็สะสมอาหารพร้อมพอดีแล้วก็อากาศมาพอดีก็จะได้ดอก
สืบเนื่องจากปีกายไม่ประสบความสำเร็จในการทำนอกฤดู
ค่ะ
อาจารย์ก็วิ่งเข้าวิ่งออกก็เห็นนะปีนี้จึงชนิดที่ว่า ซ้อมหนักเก็บตัวดี น้ำเลี้ยงดี
จ้ะ
ดีมาดีไปดีไปดีมาเกินไปนิดนึง เกินสารไปนิดนึงเกินอาหารสะสมจำพวกโหดๆไปนิดนึง เดี๋ยว FC ฟังจะไม่เข้าใจเอ๊ะอะไรโหดๆ042หนัก
ปีนี้พอ04256จังหวะไหนที่พอใส่04256
หลังจากทำสารได้สะสมตัวหน้าเป็นตัวหน้ามีไนโตรเจนได้ครั้งเดียวนอกนั้น042หมดเลย
หลังจากทำสารไปใช่ไหม
โอ้โหดอกมาอลังการมาก
ค่ะ
แนวทางนี้ใช้ได้แต่ จะต้องถอยโดสถอยจำนวนครั้ง
ค่ะ
แต่แนวทางนี้ปีหน้ายังจะทำต่อไม่เคยเลยที่จะใช้ตัวหน้าเป็นศูนย์ในการเป็นอาหารสะสม รุนแรงกับต้นแต่เรื่องไดดอกนี่มันแทบจะเชื่อขนมกินได้เลยนะ
042ที่พอใช้ใช่ไหม
แต่เราต้องทำใจนะเรื่องความกระด้างเรื่องอายุใบเรื่องความแกว่งของใบก็จะต้องมีให้เห็นกว่าใช้พวก5 25 30อะไรเงี้ย
ค่ะ
73 34เงี้ยแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่มามีความระดับความสมบูรณ์ปานกลาง ก็ใช้ได้ แต่ถ้ามีความสมบูรณ์สูงมากๆแบบแปลงนู้น
ค่ะ
จะต้องเน้นตัวหน้าเป็นศูนย์ให้บ่อยให้มาก
เพื่อกดไนโตรเจนมันเอาฟอสฟอรัสไปกดไนโตรเจน
ค่ะ
เพราะนั้นมันไม่ตายตัวใครจะใช้0 4 2 6หรือว่า0 30 35 0อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้มันมีหลายสูตร
ถ้ามีต้นมีชั้นใบเยอะๆหนาๆใบใหญ่ๆเนี่ย จะต้องใช้ระบบเนี้ย เยียโดยเฉพาะปีที่ฝนหนักๆด้วย
ใช่ครับเพื่อเอาไปกดไนโตรเจนแสดงว่าตอนที่พอใช้อ่ะพอฉีดสารปุ๊บใบยังเพสลาอยู่พอก็ใช้พวกนี้เข้าไปเลย
ถ้าจำไม่ผิดเราใช้15 12 17อยู่งวดเดียวพอหลังจากใบเข้มปั๊บไม่รอขยับแล้ว เพราะจากก่อนๆรุ่นก่อนๆที่เราจะรู้จักกันเนี่ย รอจนกระทั่งใบขยับแล้วคุมเนี่ยไม่เคยอยู่
มันไม่ทันใช่ไหมวะ
มันจะไม่เคยอยู่
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยได้เป็นไปเหมือนที่หลายๆคนพูด มันจะไม่เป็นแบบนั้นมันหลุดปั๊บอะไรก็เอามันไม่อยู่นะ มาเป็น F16 เลยแหละ ถามว่าในขณะที่ตัดสินใจใช้ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยถามว่าพอมีอาการ แกว่งในอารมณ์ไหมมี แต่เพราะความอยากลองอยากรู้อยากได้ไง
ค่ะ
<laughs> แล้วเรารู้กำลังของต้นทุเรียนเราว่ามันอยู่ในระดับที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะเต็มร้อย ถือว่าเต็มร้อยจริงๆ
ค่ะมันก็ใช้ได้แสดงว่าก็ต้องประเมินสภาพต้นเราเนาะพ่อเนาะ
น้ำอย่าให้ขาดน้ำอย่าให้ขาดใบมานิดๆหน่อยๆเก็บให้หมด ไม่ยอมให้แมลงเข้าไปเป็นอาหารของแมลง ต้องเก็บหอมรอมริบต้องเก็บหอมรอมริบ
ไอ้พวกแมลงที่พอว่าเนี่ย
ก็จักจั่น
จักจั่น
ขาประจำจักจั่น
จักจั่นที่มันปากดูดใช่ปะ
ปากเขี่ยดูด จะอยู่ในกลุ่มแมลงปากเขี่ยดูด
ครับ พวกปากดูดนี่ก็จะมีจักจั่นมีพวกเพี้ยต่างๆเนี่ย
เพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยไฟ พวกนี้เขี่ยดูดหมดละ ไรแดงก็เขี่ยดูด แต่ปีนี้ไรแดงยังไม่มานะ ใบยางยังไม่เหลือง ความชื้นยังสูง
พวกแมลงพวกอะไรช่วงทำดอกนี่จะระวังพวกปากดูดมากกว่าพวกกัดใช่ไหม
จริงๆแล้วชาวสวนนะก่อนหน้าที่จะดอกบานก็ต้องเพี้ยไฟป้องกัน
ครับ
หนึ่งรอบและในระยะหัวกำไรเนาะก็ให้โบรอนหรือให้แคลเซียมโบรอน
ครับ
หรือให้สารต่างๆแต่แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเกี่ยวกับเรื่องส่งเสริมการติดผลก็จะต้องฝาก ยาเพี้ยไฟไปด้วยไหนๆก็ฉีดแล้ว และอยากจะฝากถึงเพื่อนๆ FC อีกเรื่องหนึ่งเน้นเลยขีดเส้นใต้ด้วยว่าจากนี้ไปเราก็คงจะเจออากาศที่แล้งร้อนแห้งมากขึ้นเนี่ยหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยดอกยังบานไม่เสร็จยังใช้ยาฆ่าแมลงฉีดเพี้ยไฟไม่ได้แต่จริงๆแล้วได้ปีที่แล้วพ่อก็ฉีดระบบนี้แหละครึ่งทางจัดการทั้งหนึ่งครั้งเลือกยาที่เรามีประสบการณ์ในการใช้ที่ว่ามันไม่มีผลเสีย ก็เช่นพวกอิมิดาพวกฟิโปนิลไทอามิท็อกแซม อะเซตามีพริกเนี่ย 4-5 กลุ่มเนี่ย ใช้ได้เลยฉีดผ่าดอกบานได้เลยไม่มีเสียหาย ยืนยันเลยเพราะทำมาทุกปีจะไม่มีเสียหายห้ามไว้ออยห้ามประเภทเทแล้วน้ำขาว หรือแม้แต่อิมิดาบางตัวที่อยู่ในรูปน้ำนะ EC นะ อิมิดามี2รูปนะ อิมิดามีทั้งผงและมีทั้งน้ำมันน้ำมันจะเป็น 10% อันนั้นหลีกเลี่ยงใช้เป็นพวกอิมิดาผงไทอามิท็อกแซมผง ผงจะไม่ค่อยร้อนจะไม่ค่อยทำลายเกสร ถ้าไปรอจนบานหมดอะใครก็ตามที่อยู่ในโซนดิบเพี้ยไฟดูๆน้ำจีบ 100% ฉีดยังไงก็เอาไม่อยู่ถ้าใครดึงน้ำมากปอกคาแล้วจบเลย ถ้าใครปอกคานะถ้าดึงน้ำมากหรือเป็นต้นแก่นะแนะนำให้พ่นน้ำหลังจากดอกบาน แล้วขึ้นรูไว้ด้วย เขากินน้ำได้ที่รอยข้อต่อ รอยข้อต่อระหว่างก้านกับผลต้นสูงๆต้นแก่ๆใช้น้ำเลยเนี่ยฉีดล้างฉีดให้ปลอกหลุด เช้าๆอย่าฉีดเย็นฉีดเย็นจะแห้งแข็งฉีดตอนเช้าความชื้นทั้งคืนมาเนี่ยมันจะนิ่ม ได้ทั้งล้างเพี้ยไฟได้ทั้งทำความสะอาดและขึ้นลูกเร็ว ผลไม้ทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นมะม่วงเป็นอะไรก็ตามถ้าดอกบานเสร็จลอยเสร็จแล้วฉีดน้ำช่วย อย่างที่โบราณบอกว่าถ้าฝนตกล้างช่อมะม่วงฝนตกหลังจากดอกทุเรียนบานเสร็จแต่ทุเรียนขึ้นลูกเร็วและตามมาด้วยใบอ่อน